You have defeated an enemy. Double kill. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Double kill. Triple kill.
โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ROV นะครับ ผมคิดว่าซีซั่นนี้ผมจะเก็บ Volkath นะครับไปเม็ดส้มนะ ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วย แต่เดี๋ยวจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ถึงไม่ถึงเม็ดส้มก็เม็ดม่วงก็ยังดีนะฮะ ในเกมนี้เราก็เล่นเป็นป่าเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้จับนานนะ ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ มาเราก็เริ่มฟ้ากันก่อนนะครับไปจบเลนล่างพอดีนะครับ เลน carry กับเลน support ของเรา เผื่อจะได้ gank นะ ก็ฟาร์มฟาร์มไปก่อนนะครับ เวลสี่เมื่อไหร่ผมไล่ฟันยับแน่นอนนะฮะ บอกเลยว่าเกมนี้ carry ฝั่งนั้นมีรองนะครับ บอกเลย โอเคครับ เราเลเวลสี่แล้ว รอเลยครับ เลนล่าง รอแป๊บเพื่อน เก็บ creep ตัวนี้ดีไหมเนี่ย ขอ creep ตัวหนึ่ง โอเค creep เรายังดันสูงอยู่นะครับ ฝั่งเขายังไม่ลงมาลึกนะ น่าจะยังไม่ได้ เฮ้ยไบโอโดนดึงให้เรียบร้อยฮะ ฝั่งเราได้ first blood ไป ยังไม่มีประเด็นเลย เดี๋ยวเราหาประเด็นก่อนนะครับ เราเลเวลสี่แล้วไม่กลัวใครทั้งนั้นฮะ จับเฮ้ย โอ้โห ว่าจะจับล็อกซี่ โอเค มาฮะ ปั่นครับ ปั่นนะ ปั่นครับ ตายไปหนึ่ง แล้วก็ปั่น โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ผมโดนจับ โอ้ ห้าวเกินนะครับ แถมเมื่อกี้โดนจับด้วยแหละ ถ้าเป็นอย่างนั้นน่าจะรอดนะครับ วน timing เดิมนะครับ buff ฟ้าเราเกิดแล้ว ต้องกลับมาฟาร์มก่อน เลนกลางมีประเด็นนะครับ mage เราเกือบตายนะนั่นน่ะ ทีมเขายังไม่เห็นใน map นะครับ เห็นแค่ล็อกซี่ กลางหนึ่ง อีกสามตัวไม่รู้หายไปไหนนะครับ เราก็เสี่ยงดวงเอามังกรไปเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวให้ซุปมาช่วย โอเค ซุปช่วยอยู่นะครับ โอ้ย กลาง แป๊บหนึ่งเพื่อน ใกล้จะได้มังกรแล้ว เราไปทันปะเนี่ย ทันปะเนี่ย โอ้โห ใส่กันแล้วไปเลยครับ เราขี่ม้าไปเลยฮะ ไม่ต้องรอ ปั่นครับ อืม ไม่ได้ปั่นนานนะ เพราะว่าทีมเราโลมาแล้ว ใกล้ตายเราต้องรีบลงมานะครับ โอเค ซุปไถสวยมาก เรียบร้อยฮะ เก็บไปได้สามตัวนะ ช็อตเมื่อกี้ซุปไถสวยมากเลยอะ่ะ ผมยังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับ ulti มาก็โดดลงม้าเลยอะ่ะ ก็ฟาร์มไปก่อน carry เรากลับนะฮะ ฟาร์ม creep กองนี้เสร็จก็ลงไปดันป้อมล่างนะครับ คือต้องรีบจบอะถ้าไม่รีบจบ late มาเราเล่นยากนะครับ เพราะว่าเขามี carry สองตัวนะ ทั้งทอนทั้งไวโอมีตัวตัวแรงๆนะครับ carry เขาหายไปไหนเอ่ย จับมือล็อกซี่เล่นฮะ โป๊กไปโป๊กไปตอดไป carry เขาหายไปไหนไม่รู้นะครับ นี่ไง โอเค มาละ เดี๋ยวหาจังหวะจับมือนะครับ ถ้าจับมือโดน นี่ไง โดนครับ ขึ้นมาแล้วก็ปั่นสิครับ จังหวะนี้รออะไรฮะ ปั่นครับ ปั่นฮะ เก็บ อ่า ไวโอเขาไปได้นะ ลงมาดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนเราตาย เรียบร้อย double kill เราไม่มี skill แล้วครับ พอก่อน ให้เพื่อนเล่นไปนะฮะ ได้ล่างปะเนี่ย ยังไม่ห้านาที อีกตั้งยี่สิบวิ สามสิบวิแน่ ไม่รู้ บล็อกซี่นี่เนี่ย <laughs> เลือดเหลือแค่นี้ไม่ยอมกลับก็โดนไปซะ เดี๋ยวเราเอาหนอนน้อยนะครับ ป้อมยังไม่ห้านาทีอะ ตีไปก็แตกยากนะครับ เพราะว่าเกาะยังหนาอยู่ เสร็จแล้วเราก็กลับไปวน timing เดิมนะครับ คือสกอร์กับการเงินของเราค่อนข้างสวยเลยนะครับ ตอนนี้บอกเลยว่าเล่นง่ายมาก อย่าบอกนะว่ามีประเด็นอีกแล้วกลาง ทันปะเนี่ย ผม ผมยังฟาร์มอยู่เลยอะ ทันปะ ไม่รู้แหละ ทันไม่ทันผมไปอย่างเดียวครับ เลือดเขาก็เล่นเลยฮะ ไม่กลัวครับ นี่อ่ะ ห้าหนึ่ง มาดี มาดี เอาดิ ผมปั่นฮิวเลือดได้นะครับ เออ ไม่ไหวปะ ไปดีกว่า โอ้โห ม้า ม้าเราหมดแรงนะครับ รอดไหม <laughs> ไม่รอดนะครับ อันนี้ก็ห้าวเกิน หนีได้ก็ไม่หนี ไม่เป็นไร เริ่มแล้ว เริ่มมีกลิ่นแล้วฮะ เริ่มจะโยนแล้ว มา เอาใหม่ เอาใหม่นะครับ รีเซ็ตกลับมาละ อย่าบอกนะว่ามีประเด็นอีก โอ้โห ต้องเล่นว่ะ carry เขาไม่รู้อยู่ไหน อ๋อ โอเค โอ้โห ไวโอกลิ้งเข้ามาแบบนี้ เราโดนจับไม่เป็นไร จุดมุ่งหมายของเราคือ carry ฮะ ปั่นยับยับไปฮะ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว โอเค ฝั่งเขาตายไปสี่ตัวเลยนะครับ ทอนเขาติดเคลียร์ creep กลางอยู่นะ ก็เลยไม่ได้มาเติม เป็น triple kill ของเราไปนะครับ ป้อมบนโอเคน่าจะได้ เพราะว่าเลยห้านาทีมาแล้ว เราก็ดันบนยาวๆไปก่อนนะครับ น่าจะได้อีกนะเนี่ยป้อมหนึ่ง ทำไมซุปไม่ดันกลางไปครับเนี่ย ได้ไหม ลองดู โอเคได้อยู่นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ โอเค แล้วเราก็ไปเล่นกลางต่อ โอ้ เพื่อนเล่นเหรอ มาดิ เล่นก็เอาเพื่อน เอาต่อไหม carry เขา carry เขา เอา mage ก่อนดีกว่า แล้วก็ถอยเพื่อน พอพอพอ พอไหมเพื่อน ไม่พอผมเอาต่อนะ เออ <laughs> พอเพื่อน ผมไม่พอ <laughs> โอ้โห carry โคตรเจ็บเลย บอกเพื่อนพอแต่ตัวเองดันใส่ พอจริงๆแล้ว กลับไปฟาร์มต่อครับผม โอเค เงินเราเยอะแล้ว เดี๋ยวเรารีบไถป้อมนอกก่อนนะครับ เพื่อนถอยเพื่อน อย่าบอกนะว่าจะเล่นกันอีก ดูเลือดแต่ละคนดิไม่เต็มสักคน ถอยดีกว่าไหมฮะ นั่นไง โดนโถม ผมว่าไม่น่ารอด ถอยกลับไปเติมเลือดดีกว่าไหมแกล็ก โอ้โห ยังจะไปดึงเขาอีก เกมนำแล้วห้าวจริงๆนะครับ ทีมเรา ไปเอาเก็บ objective ดีกว่านะฮะ ไปเอาพวก dark เอาอะไรดีกว่าเพื่อน ดูดิแก๊กเลือดเหลือแค่นั้นไม่กลับ ผมว่าไม่รอดนะแก๊ก รอดูเลย เอา รอดอยู่นะครับ เพื่อนเรานี่ก็จะบวกอย่างเดียวเลยนะครับ มาเอา dark ไหม โอเค เดี๋ยวเราไปเติมดีกว่า เป็นแบบนี้ไม่ไหวแน่นอนนะครับ เดี๋ยวตายหมดทีมถ้าเราไม่ไปเติมนะ มา มาเอา dark เพื่อน โอ้โห ไม่มีใครมาช่วยผมเลย แถมยังติด buff ไอ้นี่อีก ไม่เอาดีกว่า เปลืองเลือดนะครับ ถ้ามาเอา dark นี่น่าจะได้ป้อมไปแล้วเพื่อน มาอยากเล่นนัก เดี๋ยวพาเล่น ไม่สน dark ไม่สนอะไรเลยใช่ไหม มา มาเอา dark เพื่อน โอ้โห ผมไม่เล่นนะ ดูเลือด ผมไม่ช่วยหรอก เข้าไปผมก็ตายอ่ะ นี่แหละ เขาเรียกว่าโยนนะครับ เดี๋ยวผมลองก่อน เพื่อนอยากโยนเดี๋ยวผมโยนมั่ง มา มีใครไหมอยู่ในพุ่มเนี่ย เล่นอย่างเดียวครับจังหวะนี้ โห เราปั่นโคตรแรงเลย มาครับ ปั่นฮะ ปั่นครับ โอ้โห ดูดิ ปั่นรถทีละข้อสองข้อเลยนะครับ เหลือใคร รอเลี้ยว รอเลี้ยวเขา เออ จับโดนรอเลี้ยว โอ้ แต่ว่า เออ โอ้โห เออ มา เลือดเหลือแค่นี้ เราไม่หวั่นฮะ เราไม่หวั่นครับ นี่แน่ เกือบตุยนะครับ ฝั่งเขาตายไปห้าแล้ว เราน่าจะได้ป้อมกลางนะ เลือดเหลือแค่นี้ เราไม่กลับดีกว่า เทล มาเอากลางครับ เทลเพื่อน กลางฮะ น่าจะได้อยู่ เอากลางไปเดี๋ยวผมเคลียร์คลิปก่อน ผมอยู่ก็น่าจะทำอะไรไม่ได้ เลือดเหลือแค่นี้นะครับ ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร อย่าบอกนะว่าไม่ถอย ถอยเพื่อนมาเอา dark เดี๋ยวเอา dark เสร็จผมต้องกลับไปรีแล้วครับ อยู่ไม่ได้ เพราะว่าเขาเกิดหมดแล้ว เดี๋ยวกลับไปรีก่อน แล้วก็มาใหม่แล้วฮะ เพื่อนเราเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว ผมเดินไม่ทันนะเนี่ย เพื่อน ยื้อไว้ โอ้โห แทงเราตายไปแล้วนะครับ จะมีใครยืนไหมเนี่ย เอาจริงๆนะผมยืนได้ อะ มา ผมยืนได้มา ไวโอ จับมือนะครับ ปั่น โอ้โห โคตรแรงเลยนะครับ ครึ่งหลอดตายเลยอะ แล้วผมก็ไม่น่ารอด นี่ไงเพื่อนพาผมห้าวนะฮะ เอ้ย ไม่เป็นไรเรานำมากแล้ว เอาป้อมให้ได้เพื่อน นี่แหละฮะ ผลของการห้าว มาเพื่อน เอาป้อมดีกว่า รีบจบนะครับ มันเลทแล้ว ทอนยิงแรงมากเลยนะครับตอนนี้ จบได้ไหม โอเค เทลด้านล่างมาอยู่ เรียบร้อย เมดเขาตาย ตายไปสองเลยนะครับ เล่นเนี้ย อย่างนี้ต้องได้เล่นครับ มา เรียบร้อย เหลือแค่สามตัวนะครับ มันเอาอะไรมาสู้อ่ะ เหลืออะไร เหลือทอน จับมือทอนไม่ได้ก็จับล็อกซี่ easy easy ฮะ อือ เรียบร้อยครับ ตีป้อมฮะ โอเค แล้ว เอ็ม วี พี ในตานี้ก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นะฮะ ก็ต้องเป็นเราอยู่แล้วนะครับน้องๆ อือหือ อย่างเท่เลยนะครับ กี่คิววะเนี่ย สิบห้า คิวนะครับ ตายไปสามตัวเอง ทำ damage ไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ teamfight แปดสิบสาม โอ้โห ทำ damage เยอะสุดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เม็ดเขียวมาแล้วนะครับ อนาคตอีกไกลเลยเม็ดส้ม ยังไงก็รอติดตามนะครับ จะพยายามไปให้ถึงนะ ก็สำหรับในคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ